สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงร่างกายของผู้สูงอายุนะคะ ในระบบที่สำคัญมากคือระบบหายใจค่ะ ระบบหายใจนะคะทำให้มีอากาศเข้าออกนะคะ ในการที่จะแลกเปลี่ยนอากาศทำให้ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ออกไป เราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการหายใจ นอกจากตรงส่วนนี้ค่ะ ระบบหายใจพอเอาอากาศเข้าไปบางครั้งก็มีฝุ่นละออง รวมไปถึงแบคทีเรียด้วยซ้ำไปจุลชีพต่างๆ ก็จะต้องมีกลไกในการป้องกันนะคะ หรือขับไล่เจ้าสิ่งแปลกปลอมนี้ออก เราเรียกว่าการไอหรือจาม นอกจากนี้นะคะ ในวัยผู้ใหญ่เรานะคะ เราอาจจะไม่คิดถึงเรื่องนี้ แต่สำหรับผู้สูงอายุ เคยสังเกตคุณพ่อคุณแม่ของเราไหมคะว่า พอท่านอายุมากขึ้นเสียงท่านเปลี่ยนไป เนี่ยค่ะ เราจะมาดู 3 การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เกิดขึ้นจากอายุที่มากขึ้นนะคะ ว่ามันมีผลยังไงเกี่ยวข้องกับการหายใจนะคะ การหายใจเนี่ยนะคะ ก็คือกระบวนการในการนำอากาศเข้าร่างกายนะคะ ต่อจากนั้นไปก็เอาอากาศตรงส่วนที่เป็นออกซิเจนเนี่ยเข้าไปทำปฏิกิริยากับอาหารได้ออกมาเป็นพลังงานน้ำ แล้วก็แถมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อจะขับออกจากร่างกาย ระบบนี้ทำงานได้นะคะ ก็มาจากกระดูกซี่โครงที่เราเห็นนะคะ พอหายใจเข้าเห็นไหมคะ ก็จะมีการที่ทำให้กระดูกซี่โครงขยายออกในรูปสีแดง พอหายใจออกนะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปสีดำค่ะ กดเพื่อที่จะทำให้กระบวนการตรงนี้เกิดการขยายตัวและการหดตัวของช่องทรวงอกตรงส่วนนี้ค่ะ ที่จะทำให้ขนาดของปอดเพิ่มขึ้นหรือลดลง ตรงนี้ค่ะ มองเห็นไหมคะ ตรงกลางตรงเป็นเส้นประเนี่ยค่ะ ก็คือภาพที่จะพยายามวาดถึงกระบังลมที่เป็นกล้ามเนื้อหลักในการหายใจ โชคดีมากเลยนะคะ กล้ามเนื้อหลักที่ชื่อว่ากระบังลมเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตามอายุน้อยมาก แต่กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจสุดๆเลย ทั้งเข้าทั้งออก ก็คือกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครง พวกนี้ค่ะ มีการเสื่อมไปตามอายุ ก็คือมีมวลกล้ามเนื้อน้อยลงนะคะ มีแรงในการที่ทำให้มีการขยายตัวของซี่โครงเนี่ยน้อยกว่าเดิมนะคะ นี่คือการหายใจจริงๆของผู้สูงอายุ มาดูต่อกันค่ะว่า ในผู้สูงอายุจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อการหายใจเนี่ยมันมาจากกล้ามเนื้อทั่วตัวพออายุมากขึ้นเนี่ยความแข็งแรงมวลกล้ามเนื้อน้อยลงเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้แรงในการหายใจเข้านะคะกับปริมาณอากาศที่หายใจเข้าเนี่ยน้อยลงเราเรียกว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดความสามารถในการหายใจ แต่ถ้ากระบวนการนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ทรวงอกของเราก็ขยายตัวได้น้อยลงในคนที่อายุมากๆพอทรวงอกขยายตัวได้น้อยลงปอดของเราก็ย่อมขยายตัวได้น้อยลงด้วยเพราะมันอยู่ในตรงตำแหน่งนั้น สมมุติว่า เคยบาดเจ็บ ทำให้มีการมีแคลเซียมเกาะที่กระดูกซี่โครงแน่นอนค่ะแคลเซียมไปเกาะที่ไหนตรงนั้นก็จะมีความแข็งโอกาสที่จะมีการยืดขยายตัวของทรวงอกก็น้อยลงไปอีก แถมค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะไม่ใช่แค่แคลเซียมอย่างเดียว ตัวขององค์ประกอบที่เป็นปอดถุงลมและก็หลอดลมเนี่ยนะคะจะมีความยืดหยุ่นน้อยลงตามอายุด้วยเพราะฉะนั้นการขยายตัวของปอดเนี่ยยิ่งมีความจำกัดเท่าไหร่นะคะตรงส่วนนี้ก็จะทำให้ปริมาณอากาศเข้าสู่ปอดได้น้อยลงไปด้วย แถมค่ะ การหายใจพวกนี้เวลาเข้ากับออกน้อยนะคะเราเรียกว่าการหายใจผู้สูงอายุจะตื้นกว่าการหายใจของคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ ถ้าหลอดลมมีการตีบแคบไม่ใช่แค่ยืดหยุ่นน้อยอย่างเดียวโรคบางโรคจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาทำให้หลอดลมตีบตัวพวกนี้ก็จะยิ่งทำให้ความสามารถในการเอาอากาศเข้าที่เรียกว่าหายใจเข้าปริมาณอากาศในปอดก็ยิ่งจะน้อยลงไปอีก ปริมาณอากาศจะตรงไปตรงมาค่ะกับปริมาณออกซิเจน รวมไปถึงพอสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากสารอาหารนะคะไปรวมกับออกซิเจนก็จะมีความสามารถในการขับ สารคาร์บอนไดออกไซด์ออกทางการหายใจออกน้อยลงไปด้วย ค่อยๆดูนะคะ พอมองภาพตรงส่วนนี้ออกภาพตรงส่วนนี้ บวกกับถุงลมนะคะผู้สูงอายุเนี่ยนะคะถุงลมจะมีอาการโป่งพองจริงๆแล้วคำนี้คล้ายๆกับคนที่สูบบุหรี่แต่ต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าถุงลมของคนที่สูบบุหรี่จะมีการอักเสบด้วยแต่การที่ถุงลมโป่งพองจากการที่ความยืดหยุ่นของถุงลมเนี่ยลดลงตามอายุจะไม่มีการอักเสบ แน่นอนค่ะตรงส่วนนี้พอถุงลมมันป่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือความสามารถในการแลกเปลี่ยนแก๊สต่างๆกับหลอดเลือดที่อยู่ข้างๆตรงส่วนนี้ย่อมน้อยลงด้วยจึงทำให้ร่างกายของคนสูงอายุนะคะมีโอกาสที่จะได้รับเลือดเนี่ยน้อยลง ได้รับออกซิเจนน้อยลง บวกกับความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ถุงลมก็ยืดหยุ่นไม่ดี หลอดเลือดก็ยืดหยุ่นไม่ดี ผลที่ตามมาก็คือทุกเซลล์ในร่างกาย อายุมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะได้ออกซิเจนน้อยลง กระบวนการตรงส่วนนี้ค่ะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจำเป็นจะต้องดูแลผู้สูงอายุรวมถึงตัวเราด้วยนะคะ วิธีการมีอยู่2แบบค่ะ ปฏิบัติกับไม่ปฏิบัติแค่นี้เองค่ะ เราเรียกในกระบวนท่าพวกนี้ค่ะ ตอนที่เราจะซ้อมนะคะ เตรียมคนสำหรับการผ่าตัด เรียกว่า deep breathing exercise จริงๆแล้วเนี่ย ภาษายากค่ะ หมายความว่าอะไรคะ หายใจให้ลึก หายใจให้ช้า หายใจลึกๆค่ะ ปอดขยาย หายใจออกค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นการ exercise ปอดแล้ว อันต่อไปค่ะ ทำให้อากาศออกช้าๆนะคะ หายใจเข้าทางจมูก แล้วก็ เนี่ยค่ะ เป่าลมออกทางปาก เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เวลาหายใจออกเนี่ยใช้เวลาเยอะขึ้น หลอดลมที่มันตีบตัวอยู่แล้วเนี่ยนะคะ มันจะไม่ตีบไปกว่านั้นนะคะ มันจะทำให้การหายใจออกเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องการหายใจไม่มีประสิทธิภาพ เราจะจัดให้อยู่ในท่านั่ง และในขณะที่หายใจออกเนี่ยจะมีการโน้มตัวไปข้างหน้า เพื่อจะให้ช่องท้องเนี่ยมีแรงดันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการให้การหายใจมีประสิทธิภาพ แต่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงตลอดเวลาก็คือสิ่งที่ไปรบกวนกระบวนการในการหายใจก็คือบุหรี่ นะคะ การดื่มเหล้า และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือแหล่งมลพิษทางอากาศทั้งหลายทั้งแหล่แม้กระทั่ง PM 2.5 ตรงส่วนนี้นะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ที่จะพูดต่อไปก็คือเรื่องของกระบวนการในการกำจัดสิ่งแปลกปลอม แต่ตอนนี้ขอพูดไปเลยค่ะว่าในเมื่อความสามารถในการแลกเปลี่ยนอากาศ ไม่ว่าจะเป็นที่ถุงลมหรือที่หลอดเลือดน้อยลง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคนที่มีการติดเชื้อในระบบหายใจ หรือมีคนรู้จักนะคะ เจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ ต้องพยายามอย่าไปเยี่ยมนะคะ อย่าเข้าใกล้นะคะ พยายามหลีกเลี่ยง เพราะว่าตัวเราเองพออายุมากขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเกิดตรงส่วนนี้ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าพออายุมากขึ้น การนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย การเสื่อม ที่เกิดขึ้นตามวัยเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ทำให้ปริมาณออกซิเจนเข้าไปในตัวเราได้น้อย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดการติดเชื้อ มีการอักเสบ มีการทำลายของถุงลมหรือหลอดเลือดที่อยู่ในปอดมากขึ้น อาการต่างๆก็จะรุนแรงนะคะ เจ็บป่วยนานกว่าคนที่มีอายุน้อยๆนะคะ พวกความเสื่อมเนี่ยนะคะเราชะลอได้ค่ะด้วยการปฏิบัตินะคะแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเราทุกคนต้องทำหลายๆคนเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีคนอยู่ใกล้ๆเป็นโรคติดเชื้อนะคะเราก็คงจะต้องมีความเสี่ยงมากขึ้นสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะตอบว่าเรารู้สึกขอบคุณค่ะที่จะอยู่เป็นเพื่อนเราที่เรียนรู้ด้วยกันแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาถึงการเปลี่ยนแปลงตามวัยในระบบหายใจนะคะของผู้สูงอายุนะคะ part แรกเราพูดถึงเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการหายใจนะคะที่ประสิทธิภาพน้อยลงจากความเสื่อมของทางเดินหายใจรวมไปกับหลอดเลือดฝอยที่อยู่ในปอดนะคะ part นี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องกลไกในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมฝุ่นละอองทั้งหลายทั้งแหล่ที่เข้าไปสู่ระบบหายใจของเราที่เราเรียกว่าการไอการจามนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนที่จะไปดูตรงส่วนนี้เรามาดูเรื่องของกลไกการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เรียกว่าการดันอากาศออกมาอย่างรวดเร็วจนทำให้สิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในทางเดินหายใจเราออกมาที่เรียกว่าไอหรือจามก่อนนะคะไปทีละขั้นตอนเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในหลอดลมของเราเนี่ยจะมีตัวรับการกระตุ้นอันหนึ่งนะคะ ต่อจากนั้นไปเนี่ยนะคะอากาศที่อยู่ในทางเดินหายใจของเรารวมไปในปอดตอนนี้จะมีอยู่ไม่น้อยกว่า 2.5 ลิตร การปิดของกล่องเสียงเนี่ยนะคะรวมไปถึงการที่มีแรงดันกดอย่างแรงหดตัวอย่างแรงของกล้ามเนื้อนะคะที่ทำให้เกิดแรงดันออกมาพร้อมกับฝาปิดกล่องเสียงเปิดออกหน้าตาแบบนี้ค่ะสิ่งแปลกปลอมก็จะถูกไล่ออกมา สังเกตไหมคะเวลาเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราไอเราจามเนี่ยเรามีแรงเยอะบางทีเนี่ยผิดท่าบางทีเรารู้สึกเจ็บกล้ามเนื้อพวกนี้ที่เกี่ยวข้องเลยหน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ เราจะบอกว่าในผู้สูงอายุเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะคะ สำหรับการไอการจามของผู้สูงอายุอวัยวะแรกเลยที่เกี่ยวข้องก็คือตัวรับรู้ในการกระตุ้นสมองเนี่ยค่ะรับก็ช้าสั่งการจึงช้าด้วยเพราะฉะนั้นกระบวนท่ากว่าจะไอออกมาได้บางครั้งผู้สูงอายุเนี่ยประสิทธิภาพไม่ดีเท่ากับคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ กลไกส่วนที่2ที่เกี่ยวข้องก็คือกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจโดยเฉพาะกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะรวมไปถึงกล้ามเนื้อตรงส่วนนี้ค่ะที่อยู่ข้างๆตรงส่วนนี้ค่ะ มวลกล้ามเนื้อน้อยลงก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรง เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะหดตัวอย่างเร็วเพื่อจะทำให้มีแรงออกมาเยอะๆในการขับสิ่งแปลกปลอมออกมาเนี่ยก็ย่อมมีแรงลดลงด้วย นี่คือตัวที่2แล้วนะคะ 1 คือสมอง อันที่2คือกล้ามเนื้อช่วยหายใจ อันที่3ก็คือตัวของหลอดลมตรงส่วนนี้ค่ะ มันจะมีเซลล์ที่รับสิ่งแปลกปลอมนะคะ โดยปกติร่างกายของคนเราเนี่ยอวัยวะที่มีเซลล์ที่จะมีการมีต้องพูดว่าอะไรดีคะภาษาเราเรียกว่าซีเลีย ภาษาไทยแปลแล้วก็คงงงนิดนึงเราเรียกว่าขนกวัด ขนที่แบบขยับตัวได้ที่เป็นขนกวัด มันจะผลักขึ้นนะคะ ขนพวกนี้ค่ะจะปัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในทางเดินหายใจออกมา ปรากฏว่าจำนวนเซลล์ขนพวกนี้จำนวนเซลล์ที่มีซีเลียหรือมีขนกวัดพวกนี้ลดจำนวนลง ความสามารถในการทำหน้าที่ไม่ได้น้อยลงก็จริง แต่เมื่อจำนวนเซลล์ลดลงโอกาสที่จะทำการในการที่จะไล่สิ่งแปลกปลอมเนี่ยก็น้อยลงด้วยเมื่ออายุมากขึ้น อันต่อไปก็คือฝาปิดกล่องเสียงนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ปิดเพื่อจะให้แรงดันมันเยอะๆก่อนที่จะเปิดออก ทั้งตอนปิดกับตอนเปิดเนี่ย ปรากฏว่าฝาปิดกล่องเสียงตรงนี้ความยืดหยุ่นน้อยลง เปิดก็ช้าปิดก็ไม่สนิท เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงส่วนนี้นะคะ ประสิทธิภาพการไอก็น้อยลง บวกกับข้อสุดท้ายค่ะ ปอดค่ะ คราวที่แล้วเราอธิบายว่ากล้ามเนื้อช่วยหายใจโดยเฉพาะกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงมันขยายตัวไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นความจุของปอดก็น้อยลงด้วย 5 อันเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นด้วยอายุอย่างเดียวโดยไม่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยอะไรเลย เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการหายใจนะคะ ไม่ใช่แค่ลดลงอย่างเดียว ประสิทธิภาพในการไล่สิ่งแปลกปลอมด้วยการไอจามเนี่ยมีแรงน้อยลง สิ่งแปลกปลอมก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ใน ร่างกายโดยเฉพาะในระบบทางเดินหายใจมากขึ้น ภาพที่เราเห็นตรงนี้ก็คือพอมันสิ่งแปลกปลอมเยอะๆ โอกาสที่จะมีการติดเชื้อโอกาสการสำลักในผู้สูงอายุก็จะมากขึ้นตามอายุ นะคะ เวลาที่เราจะชะลอเรื่องพวกนี้ได้นะคะ เราต้องกระตุ้นการออกกำลังกายที่ทำให้เรามีเพิ่มการหายใจกับการไหลเวียนเลือดที่เราเรียกว่าแอโรบิกเดินค่ะ กายบริหารค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ ใครที่เคยว่ายน้ำว่ายน้ำก็ได้ค่ะ ต่อจากนั้นเราจะต้องมีเวลาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอที่สำคัญก็คือระบบภูมิต้านทานด้วยการนอนค่ะ นอนให้เพียงพอนะคะ คืนหนึ่งได้ 7-9 ชั่วโมงไหมคะ ตอนที่เราหลับสนิทตรงส่วนนี้ค่ะ ฮอร์โมน growth hormone หรือฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตในวัยเด็กเนี่ยทำให้เกิดการเติบโตในวัยผู้ใหญ่นะคะแล้วก็พอถึงผู้สูงอายุเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้ภูมิต้านทานดีค่ะกล้ามเนื้อไม่เสื่อมลงมากมายความสามารถในการไอจามจะดีขึ้นการไอการจามแต่ละครั้งเนี่ยค่ะจะมีตัวช่วยอันหนึ่งก็คือตัวเสมหะที่มีการจับเจ้าฝุ่นละอองไว้เพราะฉะนั้นเราต้องดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะ 1,500 มิลลิลิตรหรือ 6-8 แก้วนะคะ พอไหมคะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเวลาที่มีเรื่องของอากาศที่ไม่ดีมีเรื่องของเชื้อโรคต่างๆที่สามารถแพร่กระจายได้ในการหายใจต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะคราวที่แล้วเราคุยกันแล้วว่าเราจะหายใจเข้าลึกๆนะคะเราจะหายใจด้วยการห่อปากตอนหายใจออกตอนนี้ถ้าเราอยากจะให้การไอของเราดีเนี่ยค่ะเราต้องฝึกการไอหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วก็เกร็งไว้แล้วก็อ้าปากไอนะคะไปหากำแพงหาอะไรที่มันไม่มีผู้คนแล้วก็ไอเราเรียกอันนี้ว่าการไออย่างมีประสิทธิภาพนะคะเป็นชุดที่เราแนะนำนะคะแล้วก็ให้ผู้สูงอายุที่กำลังจะผ่าตัดทำเสมอแต่เราทำไว้ก่อนเลยเราก็จะได้ทำให้ประสิทธิภาพของการไอของเรากล้ามเนื้อต่างๆของเราที่เกี่ยวข้องกับการไอแข็งแรงขึ้น ข้อห้ามค่ะ ข้อห้ามที่จะทำให้ระบบการไอจามของเราเนี่ยไม่เสื่อมลงนะคะหรือว่าเสื่อมไปตามวัยอย่าเสื่อมเยอะก็คือเรื่องของอะไรที่เข้ามาในทางเดินหายใจเราไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ที่เราสูบหรือว่าคนที่ข้างๆหรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่มีกลิ่นบุหรี่พวกนี้ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ มลพิษทางอากาศทั้งหลายพวกนี้ค่ะไม่ควรจะเข้าไปตรงส่วนนี้นะคะตัวอากาศเองเนี่ยเราสังเกตไหมคะเวลาเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยบางทีเราหายใจแล้วเราจะคันคอเหตุผลเพราะว่าอากาศแห้งกับเย็นเนี่ยจะทำให้ไอเซลล์ที่มีขนกวัดพวกนี้ค่ะสร้างเมือกได้น้อยลงนะคะตัวที่เราต้องหลีกเลี่ยงอีกก็คืออะไรคะคนที่ติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกก็คือนอกจากตรงส่วนนี้เราจะเจอว่าใครที่นอนติดเตียงนะคะ คนที่แม้กระทั่งไม่นอนติดเตียงตอนนี้งานวิจัยออกมาแล้วแม้แต่การนั่งอยู่บนรถเข็นนานๆก็สามารถที่จะมีประสิทธิภาพของการหายใจลดลงอันนี้เป็นงานวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นการนั่งหรือนอนนานๆเนี่ยไม่ดีค่ะเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่หรือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ เป็นวิธีการปฏิบัติที่จะทำให้ความสามารถในการไอจามซึ่งเป็นกลไกปกติในร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้ดีนะคะสำหรับใครที่ดูแลผู้สูงอายุนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราด้วยนะคะขอบคุณที่ ฟังพวกเราและขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือการปฏิบัตินะคะแล้วก็แนะนำคนอื่นๆเพื่อจะให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงไปด้วยกันค่ะสังคมผู้สูงอายุจะดีก็เพราะว่าพวกเราช่วยๆกันนะคะอายุมากก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่แข็งแรงนะคะอายุมากก็หมายความว่าเราจะมีความรู้ในการดูแลสุขภาพที่ดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ระบบหายใจนะคะที่เสื่อมลงไปตามวัย นะคะนอกจากเรื่องของการหายใจเนื่องจากแล้วก็กลไกในการขับสิ่งแปลกปลอมที่เรียกว่าการไอจามแล้วนะคะ ตัวหนึ่งที่ยังฟ้องอยู่ก็คือเสียง นะคะ ในความเป็นจริงเนี่ยผู้สูงอายุที่แบบฝึกปรือเยอะๆนะคะอย่างเช่นพวกนักร้องเสียงไม่ตกเลยใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงมากไปกว่านั้นเราฟังเสียงพ่อแม่เราสิคะ เราจะมีความรู้สึกเลยว่าเสียงท่านเนี่ยฟ้องเลยว่าท่านเหนื่อยไหมนะคะ เสียงนี่ค่ะเกิดจากการที่เรามีอากาศนะคะจากปอดเนี่ยผ่านหลอดลมขึ้นมาแล้วก็มาที่กล่องเสียงทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของเยื่อบุภายในกล่องเสียงด้วยแล้วก็สายเสียงด้วยนะคะต่อจากนั้นเราก็ขยับอย่างเช่นอาจารย์กุ้งตอนนี้ค่ะริมฝีปากนะคะเสียงไปโดนตรงปุ่มเหงือกตรงฟันพวกนี้ค่ะรวมไปถึงหลอดคอตรงฟาลิ้งนะคะแล้วก็ตรงโคนลิ้นเนี่ยค่ะก็จะเกิดเป็นคำพูดต่างๆออกมานะคะถ้าเรารู้หน้าที่แบบนี้แล้วอวัยวะทั้งหมดตรงส่วนนี้ค่ะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นมันก็จะเสื่อมลงตามอายุนะคะเพราะฉะนั้นเราเจอว่าในผู้สูงอายุตัวหลักๆเลยที่ทำให้มีการเสื่อมลงก็คือปอดค่ะ เมื่อกี้บอกเสียงมาจากปอดใช่ไหมคะอายุมากขึ้นความจุปอดน้อยลงนะคะตัวเนี้ยความก้องกังวานของเสียงความดังของเสียงก็จะลดลงด้วยตัวที่สองสำคัญไปกว่านั้นก็คือสายเสียงนะคะกล่องเสียงอะค่ะมันจะมีสายเสียงพาดอยู่ตามรูปนี้มองเห็นไหมคะสายเสียงของคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่กับสายเสียงของผู้สูงอายุนะคะสายเสียงที่หนาขึ้นบางทีก็มีบาดแผลคล้ายๆกับเป็นแผลเป็นนะคะตรงที่เป็นแผลเป็นเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเป็นเนื้อเยื่อที่แบบจะกระด้างกว่านะคะภาษาเราเราเรียกว่าเป็น fibrous tissue นะคะสายเสียงจึงยืดหยุ่นได้ไม่ดีเวลาปิดเมื่อปิดไม่สนิทก็จะมีช่องว่างเสียงมันก็เลยพร่านะคะกล้ามเนื้อที่ดึงมาให้มันกระชับนี่มันอ่อนแรงลงรวมไปถึงกระดูกอ่อนพวกนี้ค่ะมันมีการเกาะของหินปูนทำให้เกิดการยืดหยุ่นน้อยลงกว่าภาวะที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่กับวัยเด็กนะคะ จึงไม่ต้องสงสัยค่ะว่าเสียงผู้สูงอายุจะเบาลง พลังเสียงจะลดลง เสียงเนี่ยเวลาพูดแล้วบางทีเนี่ยจะมีเสียงฟังไม่ชัดก็เพราะมีลมรั่วออกมา เสียงที่ควรจะพูดด้วยโทนสม่ำเสมอบางครั้งก็ควบคุมไม่ได้จะมีการสั่น เราลักษณะเสียงแบบนี้เราเรียกว่าเสียงที่แหบพร่า เวลาร้องเพลงเนี่ยค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆ การควบคุมโทนเสียงเนี่ยจะทำได้ยากขึ้นนะคะ ยกเว้นที่มีการฝึกปรือ เพราะฉะนั้น น่าจะรู้แล้ว เรากำลังจะพูดว่า ถ้าเราดูแลนะคะ เราต้องฝึกออกเสียงฝึกร้องเพลงนะคะ เราออกกำลังกายร่างกายอะไรอย่างสม่ำเสมอทำให้ร่างกายเราแข็งแรงไม่พอเราต้องออกกำลังกายกล่องเสียงกับสายเสียงเราด้วย แต่อย่าลืมนะคะ ตรงส่วนนี้เราจะต้องดื่มน้ำในลักษณะน้ำที่เป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะคะ ปริมาณเพียงพอลักษณะการดื่มน้ำที่ดีที่จะไปทำให้สายเสียงไม่รู้สึกว่าแห้งเกินไปก็คือจิบบ่อยๆนะคะ เวลานอนหลับพักผ่อนค่ะ เพื่อจะทำให้โกรทฮอร์โมนทำให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ตัวที่ต้องเน้นคือตัวที่ต้องหลีกเลี่ยงค่ะ บุหรี่ทำให้เกิดการระคายเคืองเสียงก็จะไม่ดีนะคะ กาแฟแอลกอฮอล์พวกนี้ปริมาณน้ำในร่างกายจะลดลง ตัวที่เราจะเจอต่อไปก็คือตัวที่ได้รับคำสอนมาจากพวกครูบาอาจารย์ที่สอนร้องเพลงก็คืออย่ากินอาหารรสจัด อาหารรสจัดนะคะ อาหารที่ร้อนเกินไป พวกนี้จะทำให้เสียงมีปัญหานะคะ ในเมื่อตรงนี้เป็นระบบหายใจมลภาวะทางอากาศ เราก็ต้องระวังคนที่ติดเชื้อในระบบหายใจ เราก็ต้องระวัง สำหรับคำสุดท้ายที่เราอยากจะบอกเสียงเนี่ยนะคะ เอาไว้หัดพูด เอาไว้หัดร้องเพลง แต่เสียงที่ทำจนกระทั่งมีการบาดเจ็บของสายเสียงเช่น การตะโกนหรือการพูดเยอะๆ พูดนานๆ อาชีพต้องพูดตลอดเวลาหน้าตาแบบนี้จะมีการบาดเจ็บของสายเสียง อันนี้ค่ะ เรามีอาชีพผู้สูงอายุ อาชีพของเราก็คือทำให้ร่างกายไม่เสื่อมชะลอความเสื่อมทั้งหลายทั้งแหล่ เพราะฉะนั้นตะโกนเราก็ไม่เอาแล้ว พูดนานเกินก็ไม่เอาแล้ว เราร้องเพลงที่เรามีความสุขนะคะ แล้วเราก็แบ่งให้เพื่อนร้องบ้างนะคะ อย่าถือไมค์ไว้คนเดียวนะคะ เวลาถือไมค์ไว้คนเดียวเพื่อนไม่รักนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ กระบวนท่าทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราพูดมาในเรื่องของระบบหายใจนะคะ ในผู้ใหญ่เนี่ยเราจะพูดแต่เรื่องการหายใจกับการป้องกันสิ่งแปลกปลอม แต่ในผู้สูงอายุไม่ใช่นะคะ เรื่องเสียงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเสียงเพราะเสียงดีไปร้องเพลงที่ไหนคนแบบว้าว มันเกิดความภาคภูมิใจนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสิ่งนี้มีประโยชน์นะคะ กดแชร์ให้กับคนที่จำเป็นจะต้องทำเรื่องพวกนี้นะคะ กดติดตามเราค่ะ แล้วก็ประเมินผลเราด้วยการกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเสียงดีกันทุกคนนะคะ